5 นาฬิกากับ 18 นาทีแล้วนะครับ นี่คือสีสันปั่นสุขของขบวนก๊วนบ๊วยสายเบิร์น คนรักปั่น คนรักสุขภาพ ยามเช้าๆ เรามาจอยกัน ปั่นแค่ไหว ปั่นแค่ไหว รู้สึกว่าหนุ่มหล่อซ้ายมือนะครับ ใส่เสื้อ Keep Going นี่ครับ โอ้โห โปรเบิร์ต โปรเบิร์ต จะลงทะเบียนไปกับขบวนก๊วนขาลุงแล้วตอนนี้ ส่วนก๊วนขาแรง ปั่นนำไปไกลๆ แล้วนะครับ กำลังจะหายวับไปกับตา โอ้โห สุดๆ สุดๆ นี่คือสีสันและบรรยากาศในช่วงตอนที่พวกเราปั่นจักรยานออกกำลังกายดูแลสุขภาพด้วยจักรยาน เรียกว่าคึกคักมากๆ สีสันคนรักปั่น สีสันและบรรยากาศในทุกๆ วันก็จะประมาณนี้เลย วันนี้คึกคักเป็นพิเศษนะครับ เรามาจอยกันในวันสีม่วง วันเสาร์สีม่วง สุดยอด คึกคักมากๆ